ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ พระเครื่องพุทธศิลป์ล้ำค่า กับ A Amulet Online ความรู้มีไว้แบ่งปัน พบกับผม Worapas Boonmun เรามาศึกษาสะสมอย่างรู้คุณค่ากันนะครับ
ในวันนี้ขอนำท่านมาพบกับพระพิฆเนศเจ้าคุณศรี(สนธิ์) วัดสุทัศน์ ปี 2493 ครับ เดี๋ยวเรามาทราบประวัติขององค์พระกันก่อนนะครับ พระพิฆเนศเป็นเทพในศาสนาฮินดู ที่คนไทยถือว่าพระพิฆเนศนะครับเป็นที่เคารพบูชาในฐานะบรมครูแห่งศิลปะวิทยาการทั้งปวง เป็นผู้ประสาทปัญญาความรู้และความสำเร็จ สามารถขจัดอุปสรรคทั้งปวง ให้งานทุกอย่างสำเร็จลุล่วงได้ สำหรับพระพิฆเนศเจ้าคุณศรี(สนธิ์) แห่งวัดสุทัศน์ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ 4 กร เนื้อทองผสม สร้างในปีพุทธศักราช 2493 โดยประกอบพิธีที่ยิ่งใหญ่ทั้งทางศาสนาพุทธและศาสนาพราหมณ์ พุทธคุณนั้นเด่นในด้านบันดาลความสำเร็จให้แก่ผู้เคารพบูชา ครับ เดี๋ยวชมพุทธลักษณะขององค์พระกันนะครับ พระพิฆเนศองค์นี้นะครับมีลักษณะโดยรวมนะครับมีความสมบูรณ์งดงามนะครับ แล้วก็ตามซอกลึกเนี่ยนะครับปรากฏคราบดินเบ้านะครับที่เกิดจากการหล่อเนี่ยมีอยู่ทั่วไปเลยนะครับ ตามซอกลึกนะครับ เนื้อโลหะโดยรวมนะครับมีความแห้งเก่าเป็นธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะโดยรวมของพระพิฆเนศนะครับ เดี๋ยวเรามาชมภาพขยายใหญ่กันนะครับ นี่เป็นด้านหน้านะครับ ท่านจะเห็นว่า เส้นสายต่างๆในองค์พระเนี่ยนะครับมีความ ชัดเจนงดงามนะครับ และตามซอกลึกนะครับปรากฏ คราบดินเบ้านะครับที่เกิด จากการหล่อเนี่ยมีอยู่ทั่วไปนะครับ เนี่ยนะครับ จะปรากฏอยู่ทั่วไปนะครับ สนิมนะครับโลหะ ออกสีเหลืองอมเขียวนะครับตาม แบบฉบับ เนื้อโลหะของวัดสุทัศน์นะครับ อันนี้เป็นทั้งด้านหน้า นะครับด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ ครับลองชมด้านข้างนะครับ ลักษณะการเทหล่อเนี่ยเป็นแบบลอยองค์ นะครับ เป็นแม่พิมพ์แบบประกบนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นร่องรอยการ ประกบของแม่พิมพ์เนี่ยนะครับอยู่ นะครับนี่นะครับ คือร่องของการ ประกบแม่พิมพ์นะครับมี แม่พิมพ์ด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ ลักษณะเทหล่อแบบลอยองค์ ซอกลึกเนี่ยนะครับปรากฏ คราบดินเบ้านะครับ คราบ สนิมหยกนะครับที่เกาะ อยู่กับเนื้อพระนะครับ โลหะโดยรวม แห้งสนิทนะครับเนื้อ เหลืองอมเขียวนะครับ อันนี้เป็นด้านข้างทั้ง สองข้างนะครับ หากมองจากมุมบนนะครับก็จะ เห็นว่ามีมิติที่มีความคมชัดลึกงดงามนะครับ แล้วก็ฐานด้านล่างนะครับมีร่องรอยของ การเท หล่อนะครับ แล้วก็มีการตะไบ แต่งให้เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นก็ ถือว่าองค์พระเนี่ยมีความสมบูรณ์นะครับ เนื้อพระมีความแห้งสนิท ดูเก่านะครับ ตามธรรมชาตินะครับ พระพิฆเนศนะครับก็ถือเป็น สุดยอดนะครับของพระเครื่องที่ ดลบันดาลความสำเร็จให้กับผู้ที่ นับถือบูชานะครับ เป็นพระเครื่องที่ทรงคุณค่านำมาให้ท่านได้ชม ในวันนี้นะครับเพื่อเป็นการ แบ่งปันความรู้กัน ร่วมอนุรักษ์ พระเครื่องพระบูชาไทย ให้มีชื่อเสียงแล้วก็คงอยู่ตลอดไปนะครับ หากท่านชอบใจก็ช่วย กดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้นะครับ และกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดชมในตอนต่อไป ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จาก หนังสือคู่มือขุดกรุบนดิน เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นศึกษาสะสมพระเครื่อง หนังสือที่จะช่วยให้ท่านได้พบพระแท้และสะสมพระเครื่องได้อย่างมีความสุข หนังสือคัมภีร์ภาพพระเครื่อง6มิติ หนังสือเล่มแรกของโลก ที่มีภาพพระทุกองค์ครบทั้ง6มิติ ศึกษาเจาะลึกได้ครบทุกมุมมอง หนังสือไตรภาคีพระลีลากำแพงเพชร หนังสือรวมสุดยอดพระเครื่องปางลีลาของเมืองไทย พระพุทธชินราชใบเสมา อมตะพระยอดขุนพล เรียนรู้เจาะลึกพระพุทธชินราชใบเสมา พระเครื่องที่เหมาะสำหรับผู้นำ ผู้ที่ต้องปกครองดูแลผู้คน ควรมีติดกาย นิตยสาร A Amulet Online Online Magazine สื่อกลางการปล่อยเช่าโชว์ของคนรักพระเครื่อง พระเครื่องกับนักบริหาร พระเครื่องแต่ละปางแต่ละองค์ มีนัยยะในการบริหารงานอย่างไร ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ เพื่อสร้างความสำเร็จที่มีประโยชน์ หนังสือคู่มือคนทำได้ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการประสบความสำเร็จ ผู้ที่ต้องการพัฒนาตนเองสู่ความสำเร็จ ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ เรียนรู้เรื่องราวมากมายในโลกกว้าง ผ่านโทรศัพท์มือถือ ท่องไปกับมือถือ นำชมพิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัย ชมผลงานศิลปินแห่งชาติ อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ อาจารย์ถวัลย์ ดัชนี และศิลปินแห่งชาติอีกหลายท่านในหนังสือเล่มนี้ครับ หนังสือโควิด-19 Time Lockdown Stay at Home New Normal มีความจริง ที่เห็นต่างอย่างไร เราจะฝ่าวิกฤตนี้ ไปได้อย่างไร ศึกษาได้จาก หนังสือเล่มนี้ครับ โควิด-19 Time Art on Earth ศิลปะบนพื้นโลก ที่รังสรรค์โดยธรรมชาติ มีความงดงามเพียงใด ดูได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ Art on Earth ท่องไปกับมือถือ ท่องไปกับมือถือ วัดพระศรีสรรเพชญ ร่วมชื่นชม ศิลปะ วัตถุ และสถาปัตยกรรมของไทย ที่วัดพระศรีสรรเพชญมรดกโลก ที่ขึ้นทะเบียนโดยยูเนสโก เดินชมไปพร้อมกับผมนะครับ ที่วัดพระศรีสรรเพชญ หนังสือทุกเล่มวางจำหน่ายในรูปแบบอีบุ๊ก ผลงานที่กล่าวมาเป็นเพียงบางส่วน ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จาก หนังสือ ต่างๆนะครับ โดย search ชื่อ Worapas Boonmun สามารถดาวน์โหลดและอ่านได้เลยครับ หนังสือทุกเล่มวางจำหน่าย ในรูปแบบอีบุ๊ก
ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการมาโดยตลอด ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว จงประสบแต่ความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ